สะเก็ดเงิน ทั้งแสบ ทั้งคัน ทั้งเครียด มีแต่คนรังเกียจ ถึงขั้นคิดสั้น อยากฆ่าตัวตาย คุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป เพราะปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองฟังเรื่องราวนี้ว่าอาการเขาดีขึ้นอย่างไร
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชุติมาชัยมงคล
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน้องฟ้าค่ะ
ค่ะน้องฟ้าอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบหกปีค่ะ
น้องฟ้าไม่สบายเป็นอะไรคะ
เป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะสี่ปีเข้าห้าปีนี้แล้วค่ะ มันจะเป็นตุ่มแดงๆแบบเป็นขุยๆเลยค่ะ
มัน
แล้วมันจะลามใหญ่ๆๆๆจากที่มันมีจุดเดียวมันก็จะเป็นเต็มตัวทั้งหน้าเลยค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นรอยขาวๆอยู่
ตัวเลย
อันดับแรกคือตอนที่เหมือนแพ้เราแพ้เหมือนยาสระผมค่ะ คิดว่าตัวเป็นรังแคแต่เวลาไปตรวจแล้วมันไม่ใช่ มันจะเป็นแผ่นๆๆๆๆที่หนังหัว แล้วก็ใบหู แล้วก็ท้ายทอย ที่ไปหาคุณหมอนะ ปีฝ่าๆมันก็จะเริ่มลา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 มเป็นทั้งตัวเลย ลักษณะมันเป็นสะเก็ดเงินแห้ง
อืม
อากาศเปลี่ยนก็เป็นหนาวอะไรเงี้ยคือภูมิคุ้มกันเราไม่พอ
อืม อืม
เวลาเราไปไหนอะเราก็เกา ก็ไม่ออกจากบ้านเลย
อ๋อ
ก็ออกไปแถวนี้เขาบอกว่าเป็นเอดส์ตอนนั้นขายกล้วยทอดค่ะ
อืม
ขายกล้วยทอดแล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปซื้อเลยอะไรประมาณเนี้ยท้อค่ะ
อืม
แบบไปตลาดนัดเขาก็มองจาก ปลายขึ้นมาข้างบนว่า แล้วเขาก็ถามมาต่อว่าเป็นอะไรไปส่งลูกชายอ่ะวันนั้นกลับมาตอนที่ว่าลูกชายเข้าโรงเรียน กลับมาร้องไห้เลยครูเขาบอกว่า
อืม
คุณแม่คะเป็นอะไรอ่ะเออแล้วเราก็บอกเขาว่าเป็นอาการนี้อาการนี้ แล้วเขาบอก เหมือนเขามองด้วยสายตาของความเป็นครูอ่ะ
อืม
แต่หนูก็คิดสั้นอ่ะ
อืมมีด้วยเหรอ
ก็มีค่ะมีค่ะ มีค่ะ ช่วงที่เป็นเต็มหน้าเต็มตาเงี้ยแต่บังเอิญว่าแฟนเขาก็เราต้องสู้
อืม
เราก็พากันสู้ต่อไปอะไรเงี้ย
อืม แล้วคุณหมอเขาบอกไหมคะว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะรักษาหายไหม
เขาบอกไม่หาย มันได้แต่ว่าทายาแล้วมันก็แห้ง แต่ว่ามันก็เป็นมาอีก
แล้วทีนี้เรามาเจอกับเอนไซม์ได้ยังไงมารู้จักได้ยังไงคะ
แฟนเขาดูในทีวีค่ะ แล้วเขาก็บอก เธอเราลองดูอันนี้ไหม มันจะมีผลตรงว่ามันจะแห้งแห้งแห้งแล้วมันรู้สึกว่ามันเจ็บ มันเจ็บจริงแต่ว่ามันแห้งแล้วมันไม่มีขึ้นใหม่ค่ะ ที่ผ่านมามันมีตายแล้วก็ขึ้นมาใหม่แต่ตัวเนี้ยมันตายตายแล้วมันไม่ขึ้นมาใหม่
อืม เราเรามั่นใจมากขึ้นไหมในการออกไปไหนมาไหน
ก็ทุกวันนี้ก็เกงขาสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บ
อืม
แล้วก็กลางคืนอ่ะ นอนไม่คันไม่ปวดแสบปวดร้อนด้วย
อืมอืม
แต่ตอนนั้นอ่ะมันเจ็บนอนไม่ได้ บางทีต้องกินยาแก้แพ้ เพราะมันคัน
อืมค่ะ
แล้วก็ติดยาแก้แพ้มาตลอด จนหมอสั่งห้าม ก็ดีใจนะคะ ถ้าถามว่าดีใจแบบเยอะมากอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันสามารถออกจากบ้านได้ เราสามารถเหมือนคนปกติ
คุณชุติมาดีขึ้นจากโรคสะเก็ดเงินได้อย่างไร ลองไปฟังคุณหมอดูนะครับ
ครับโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเป็นกันเยอะมากในปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันเยอะมากก็คือโรคของสะเก็ดเงินนะครับสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับเกิดจากภาวะของภูมิเพี้ยนนะครับภูมิเพี้ยนเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยครับตัวเม็ดเลือดขาวของมนุษย์เนี่ยครับเขาจะคอยดักจับกินนะครับสารที่เราคิดว่าเราแพ้ถ้าเกิดว่าภูมิเราปกติครับสารที่แพ้เข้าสู่ร่างกายเนี่ยครับเขาก็จะจับกินตามปกติคนที่เป็นสะเก็ดเงินภูมิต้านทานเนี่ยครับเข้าใจผิดว่าตัวผิวหนังของเราเนี่ยครับเป็นสารที่เขาแพ้หรือเขาต้องกำจัดเขาเลยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดผื่นเกิดโรคขึ้นแต่ถ้าเราสามารถให้สารบางอย่างครับที่ไปกระตุ้นให้กับตัวภูมิต้านทานเหล่านี้กลับมาปกติได้เขาก็จะเริ่มแยกออกว่าตัวผิวหนังนี้คือสารปกติที่ไม่สามารถที่จะกำจัดออกได้ อาการของภูมิแพ้หรือสะเก็ดเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเอนไซม์หรือเอนไซม์บำบัดก็มีบทบาทตรงนี้แหละครับที่ไปกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานเราที่มีความเพี้ยนเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติและที่สำคัญคือไปลดสารที่ทำให้ร่างกายเราแพ้เนี่ยลดลงด้วยสรุปได้ว่าตัวเอนไซม์นะครับไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายสารที่เราแพ้นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นตัวเม็ดเลือดขาวหรือสารต้านการแพ้เนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้นมันเลยทำให้ร่างกายของคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยดีขึ้นได้ครับ
คุณและใครๆก็ดีขึ้นได้จากโรคสะเก็ดเงินด้วยเอนไซม์ที่มีคุณหมอแนะนำไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆไม่ต้องทานไปตลอดชีวิตและมีอย.มั่นใจได้ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า